สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ผมก็จะมาตกปลาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำไทโตโยนะครับบ่อไทโตโยนะท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นบ่อที่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะครับก็ถือโอกาสเอาเหยื่อมา test เหมือนเดิมนะครับเป็นเหยื่อตกปลาสุดติ่งนะครับผมก็ test อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าวันนี้ผมจะมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมหรือเปล่านะครับหรือว่าเหยื่อตกปลาสุดติ่งนะครับ จะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้ก็เดี๋ยวเราตามลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับผู้ชมครับบ่อนี้นี่น้ำขึ้นเยอะเลยนะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวกินหรือเปล่านะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับน้ำก็จะขึ้นตามแม่น้ำนะปกติผมชอบตกปลาตามแม่น้ำนะมันปลามันหลากหลายดีนะครับแต่วันนี้ก็ไม่รู้จะไปลงตรงไหนแม่น้ำน้ำมันเยอะนะครับแล้วน้ำมันแรงนะก็เลยมา ลองมาตกบ่อไทโตโยนะก็พอมีที่ตกอยู่นะครับช่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมมันเป็น ปลานิลซะส่วนมากนะครับที่นี่นะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวลุยไปด้วยกันครับวันนี้ลุ้นครับ มาคุณผู้ชมครับปลาตัวแรกนะครับเป็นปลานิลนะครับผม นี่ครับ ไซส์ก็กำลังทอดนะครับไซส์นี้ ผู้ชมครับกิน3คันเลยนะครับตอนนี้นะครับ คันนี้นะครับคัน1คัน2แล้วก็คันที่3นะครับส่วนคันนี้ยังไม่กินนะ เห็นไหม ยังไอ้คันที่คันนี้ยังมีตัวกินอยู่นะเราก็ยืนดูไปนะแค่นี้โอ้โหตื่นเต้นแล้วผมได้เห็นปลากินแค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องได้ตัวมันก็ได้นะครับ แต่ก็ฝนมันตกนะครับ เกียดออกไปเอามันหนาวนะครับเปียก ก็ แค่เอาเหยื่อมาลงน้ำเงี้ยหรือว่ามาตกปลาแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับ โอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้ฝนมันก็ปล่อยๆแล้วนะครับไม่ได้ตกแรงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีตัวอยู่สักตัวหรือเปล่านะครับกิน3คันครับ ดูนะครับว่าจะมีตัวกินหรือเปล่านะครับ3คันนี้จะอยู่หรือเปล่านะครับ อยู่นะผู้ชมตัวที่1นะครับ คันที่2นี่หลุดไปแล้วนะครับ ตัวที่2หลุดไปแล้วนะ อยู่นะผู้ชมตัวที่2นะครับคันที่3นะครับ ก็โอเคครับกิน3คันนะครับได้2ตัว ผู้ชมครับพอดีไปคุยเล่นกับน้าเข้ามานะครับ กินตอนไหนไม่รู้นะผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันอยู่หรือเปล่า มาอีกตัวนะผู้ชมครับยังอยู่นะครับกินตั้งนานแล้วครับตัวนี้ พอดีไปคุยเล่นกันนะเขาตกอยู่ข้างครับ นี่ อันนี้นะครับ ใส่ ทอดครับผม สนุกสนุกนะครับผม เต็มปากนะครับปากบนอยู่นะครับนี่ ท่านผู้ชม นี่ครับ ตัวนี้กินใกล้ๆเลยนะครับผมเห็นมันมีเม็ดขึ้นเลาะฝั่งนะครับ ชายตลิ่งนะครับแล้วผมก็เลยลองตกดูนะครับ ผมคิดว่าปลามันวิ่งขึ้นมากินหญ้านะครับน้ำมันท่วมอ่างคุณผู้ชมนี่ครับได้ผลครับ ยอด นี่ครับ เข้าปากนะ เตรียมผู้ชมครับ นี่ครับ เข้าเต็มปากนะครับ ไอตัวเมื่อกี้เพิ่งยังไม่ได้ลงเบ็ดเลยนะผู้ชมไอตัวที่กินริมตลิ่งนะครับ อันนี้กินนะผม จอดครับ ไม่อยู่นะผู้ชมครับเขาเรียกว่าวัดออกกล้ามนะครับท่านผู้ชม <laughs> ปากขาดไปแล้วมั้ง ปลากินนะท่านผู้ชมครับ คันนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยว เราจะนับ1 ถึง 10นะครับขนาดคน เคยติดคุกนะครับสังคมให้โอกาสนะครับเดี๋ยวปลาติดเบ็ดนะครับแล้วให้โอกาสมันนะครับ นับ1 ถึง 10นะครับเริ่มเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9นิด 9หน่อย 9หลาย 9 9 9 10หลุดนะท่านผู้ชมหลุดนะครับคันนี้กินครับ หลุดไป1ตัวนะผู้ชมนะครับกิน2คันครับ นี่ครับ ก็เข้าปากนะครับ สนุกสนุกนะครับอย่าไปซีเรียสกับมัน นี่ก็จะเป็นผลงานนะครับผู้ชมสำหรับการมาตกปลาในคลิปนี้นะครับ นี่ครับ พอได้กินครับผมโอ้มีคนมากางตะข่ายด้วยครับนู่นครับ คนมากางตะข่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเวลาก็ล่วงเลยมาจนถึง5 โมงเย็นแล้วนะครับผมก็ ได้เก็บของบางส่วนแล้วนะครับก็เก็บอุปกรณ์เก็บของบางส่วนพร้อมที่จะเตรียมตัวจะกลับบ้านนะท่านผู้ชมครับก็ช่วงเย็นมาปลาจะไม่ค่อยกินนะท่านผู้ชมครับไม่รู้นะว่าคนอื่นมาตกมันอาจจะกินก็ได้แต่ผมมันจะกินดีช่วงเช้านะครับ แล้วก็มาจนถึงบ่ายก็เรื่อยๆนะท่านผู้ชมครับมัน สภาพบรรยากาศมันไม่ค่อยดีด้วยนะครับเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวครึ้มนะครับแล้วก็ ครึ้มทั้งวันนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็รินไปปล่อยนะฝนรินนะครับ ก็ถือว่าสนุกสนานนะครับคุณผู้ชมถือว่าสนุกสนานนะครับบางผมก็วัดมั่วซั่วบ้างวัดเอากล้ามวัดอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีตัวกินผมก็ไม่ได้ออกมาวัดด้วยก็มีเยอะแยะนะครับแล้วก็มามันจะมีปลาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเวลาหมุนมาแล้วมันจะติดปลาหลุดก็มีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าเป็น ความสนุกนะครับผู้ชมครับการมาตกปลานะครับอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับผมก็ถือโอกาสเอาเหยื่อมา test ด้วยนะครับผมก็ test ไปเรื่อยๆนะผู้ชมครับตกปลาเล็กไปก่อนนะผู้ชมครับผมก็มาในปลาเล็กนะครับปลาใหญ่ไม่เคยได้เขาทีหรอกนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจากลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม